Deraey Birthday Sale ร่วมฉลองวันเกิดกับดรเอด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษที่ 1 ปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น กับเซตดอกไม้บำรุงผิวหน้าให้หน้าสวยหน้าหอมทั้งกลางวันและกลางคืน ในเซตประกอบด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดอกไม้เดย์ครีม UVA UVB SPF 15 PA+ ชนิดกระปุก 30 กรัม 1 กระปุก และแบบซองขนาดพกพา 3 กรัมอีก 10 ซอง รวมมูลค่า 3,180 บาท มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดอกไม้ไนท์ครีม ชนิดกระปุก 30 กรัม 1 กระปุก และแบบซองขนาดพกพา 3 กรัมอีก 10 ซอง รวมมูลค่า 3,180 บาท รวมทั้งเซตราคาเต็มกว่า 6,000 บาท แต่ในโอกาสพิเศษ Deraey Birthday Sale วันนี้เราให้คุณจ่ายเพียง 595 595 บาทเท่านั้น และที่สำคัญเราจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง รีบโทรมาเลยตอนนี้
เดย์ครีมดอกไม้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ให้ความชุ่มชื้นอันนี้ดีมากๆเลย เรื่องลดริ้วรอย ร่องต่างๆนี้นะคะ ครีมเขาก็จะเป็นแบบกดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีครีมออกมา เนื้อครีมมีกันแดดในตัวด้วย SPF 15 ใช้มาเรื่อยๆค่ะ ผิวจะอิ่มขึ้น ผิวจะใสขึ้นนะคะ มีความแข็งแรงของผิว มีความยืดหยุ่นของผิวเห็นไหมคะ สกัดจากดอกไม้ที่มีประโยชน์นะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆ เหมาะกับผิวคนไทยสุดๆแล้วนะคะ พอพี่ปอก็ไทยไทยสุดๆแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็แต่งหน้า ออกไปนอกบ้านไปทำงานได้เลยนะคะ
ดรเอคนนี้มีแต่ให้ร่วมเฉลิมฉลองวันเกิดเดอะเอกับดรเอนนทวัฒน์อนันต์พรจินดารับของขวัญพิเศษฟรีจากดรเอทุกวัน 9 วัน 9 ของขวัญเพื่อเป็นการขอบคุณคุณลูกค้าคนพิเศษทุกท่านเพียงแค่คุณสั่งซื้อสินค้าจากเราในทุกยอดการสั่งซื้อรับของขวัญสุดพิเศษ 9 วัน 9 ของขวัญจากใจดรเอจริงๆครับของขวัญสุดพิเศษนี้มอบให้เฉพาะคนพิเศษอย่างคุณเท่านั้นนะครับรับรองว่าถูกใจแน่นอนครับดรเอคนนี้มีแต่ให้ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ผมมาตลอดนะครับ อ้าวได้เวลาฉลองวันเกิดแล้ว
ค่ะคุณผู้ชม Birthday Sale วันนี้นะคะ เดือนนี้เดือนเกิดของด็อกเตอร์นะคะ และที่สำคัญวันนี้นะคะเจ๊ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาให้คุณผู้ชมด้วยค่ะด็อกเตอร์ได้ของขวัญไปแล้ว ถึงคราวที่ด็อกเตอร์จะคืนของขวัญให้กับคุณผู้ชมแล้วค่ะ
<laughs>
และวันนี้นะคะ สิ่งที่เจ๊จะเลือกมาให้ก็คือ ดอกไม้เดย์ครีมและดอกไม้ไนท์ครีมค่ะ ส่วนราคานี้เดี๋ยวเรามาหั่นกันนะคะ เรามาหักคอด็อกเตอร์กันนะคะคุณผู้ชมว่าจะให้ราคาเท่าไหร่
อ้าวหั่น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 อ้าวคุณผู้ชมเข้าใจเลือกมากนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ขายดีมากนะครับแล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าหลายคนที่ใช้แล้วเขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าหน้ามันหอมมาก
แน่นอน ใช่ หอมน่าหลงไหลน่าสัมผัสหอมยั่วยวนมากเลยค่ะ
เอาอย่างนี้ day cream ก็ใช้ในการบำรุงช่วงกลางวัน
กลางวันค่ะคุณผู้ชม
สำหรับดอกไม้เนี่ยความพิเศษของเขาก็คือเขาจะคัดสรรส่วนประกอบที่เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะ
ค่ะ
คือไม่ว่าจะเป็นพวกวิตามินก็มีพวกสารสกัดที่เป็นพืชต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกนะแล้วก็ยังมีตัวอัลฟาอาร์บูตินนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนช่วยสำหรับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
day cream นะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
ผิวที่หมองคล้ำผิวที่หย่อนคล้อยตัวนี้จะเข้าไปช่วยได้นะครับแล้วก็มีสารสกัด
ค่ะ
witch hazel
ไว้หาแก้ <laughs>
คืออะไร
ก็คือตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการลดเลือนริ้วรอยช่วยให้ผิวแดงดูสว่างกระจ่างใสไงคะ
อ้าวเอาใส่หอยเข้าไปหน่อยเป็นสารสกัดจากเมือกหอยทากตัวนี้เนี่ยอุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่มีคุณสมบัติในการปลอบประโลมผิว
ค่ะคุณผู้ชม ต้องปลอบประโลมนะคะ
ยังทำให้ผิวที่มันแบบเสื่อมสภาพไปแล้วหมดสภาพไปแล้ว
อืม อุ้ย ผิวค่ะผิว
มันหลุดออกไปด้วย เท่านั้นยังไม่พอยังมีวิตามินต่างๆในการบำรุงผิวหน้าอันนี้คือ
ใช่แล้ว
day cream นะข้อดีของเขา
ค่ะ นอกจากนั้นมาดู night cream ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ้าว
night cream ค่ะอันนี้มีสารสกัดจากใบบัวบกนะคะคุณผู้ชมอันนี้จะช่วยในการลดเลือนริ้วรอยและก็ช่วยในการฟื้นฟูผิวให้ดูสุขภาพดีด้วยนี่และที่สำคัญไฮยาลูโรนิกนะคะที่ช่วยในการฟื้นฟูให้ผิวแห้งที่แห้งกร้านเนี่ยดูอิ่มเอิบไม่แห้งกร้านริ้วรอยดูจางอิ่มเอิบเหมือนดิฉันเลยค่ะคุณ
ครับผม เท่านั้นยังไม่พอยังมีตัวผงไข่มุกเพิ่มความสว่างให้กับผิวด้วยพูดง่ายๆถ้าใช้ day cream กลางวัน night cream ก็ต้องใช้เวลากลางคืนนะคุณผู้ชมนะใช้คู่กันเลยปกติทั้งเซตนี้เราไม่พูดเยอะไม่พูดมากนะประมาณ
ต้องกลางคืนสิ
6,000-7,000 บาทแต่วันนี้ Birthday Sale เคาะราคามาแล้วนะครับให้คุณจ่ายเพียง595 บาท
นี่
595 บาท อ้าวโทรมาให้ทันนะครับหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอแล้ว
ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วอุ๊ย
Deraey Birthday Sale ร่วมฉลองวันเกิดกับดร.เอด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษที่ 1 ปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น กับเซตดอกไม้บำรุงผิวหน้าให้หน้าสวยหน้าหอมทั้งกลางวันและกลางคืน ในเซตประกอบด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดอกไม้เดย์ครีม UVA UVB SPF 15 PA++ ชนิดกระปุก 30 กรัม 1 กระปุก และแบบซองขนาดพกพา 3 กรัมอีก 10 ซอง รวมมูลค่า 3,180 บาท มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดอกไม้ไนท์ครีม ชนิดกระปุก 30 กรัม 1 กระปุก และแบบซองขนาดพกพา 3 กรัมอีก 10 ซอง รวมมูลค่า 3,180 บาท รวมทั้งเซตราคาเต็มกว่า 6,000 บาท แต่ในโอกาสพิเศษ Deraey Birthday Sale วันนี้เราให้คุณจ่ายเพียง 595 595 บาทเท่านั้น และที่สำคัญเราจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง รีบโทรมาเลยตอนนี้
ดิฉันตื่นเต้นมากเลย
อ้าว
595 บาท เลขเนี่ยเป็นเลขอะไรเอ่ยคุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะ
อ้าว อ้าวผมเกิดวันที่5 เดือนนี้เดือนอะไร
อ่ะ เดือน 9สิคะ
อ๋อก็595โอ้
ดิฉันก็คิดว่าเลขอายุคน 59
อ้าวเอางี้คุณผู้ชมไปเสี่ยงดูแล้วกันจะเป็น3ตัวหน้าหรือว่า3ตัวท้ายเอ้ยไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะคุณ
<laughs> เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าออกแบบนี้คุณผู้ชมก็เรียกว่าเราบุญสัมพันธ์กันเราก็ไม่รู้นะว่างวดต้นเดือนจะออกอะไรงวดกลางเดือนจะออกไงแต่ผมว่ามันต้องออกสักงวดหนึ่งอะ
อ่ะ ค่ะ <laughs> เออนะอืม
595เนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าแบรนด์ดอกไม้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับผู้ประกาศข่าวคนในวงการบันเทิง
ใช่แล้วค่ะ ใครๆก็ใช
หลายค้นใช้ตัวนี้แล้วบอกว่าลืมครีมเดิมๆไปเลย
อืม ใช่ค่ะ
ลืมครีมบำรุงเดิมๆที่เคยใช้แบบแพงๆเคาน์เตอร์แบบดังๆไปเลยเพราะตัวนี้เนี่ยผลลัพธ์ต้องบอกว่าประทับใจไม่ต่างกันกับครีมที่เขาเคยใช้อย่างตัวผมเองเนี่ยได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คุณผู้ชมสัมผัสแรกเลยคือความหอม
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
สัมผัสต่อมาคือความนุ่มสัมผัสต่อมาคือความตึงสัมผัสต่อมาคือความสว่างกระจ่างใสเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมผมแนะนำเลยนะจะใช้ครีมอะไรก็ได้อยากให้ใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องและสำหรับเซตครีมดอกไม้ไม่ว่าจะเป็น
อืม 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 ค่ะ
day cream หรือ night cream ในสิ่งที่คุณจะได้ไปก็คือ day cream กระปุกใหญ่ๆ night cream กระปุกใหญ่ๆเท่านั้นยังไม่พอยังมีขนาดพกพาให้อีกอย่างละ10ซอง
10 ซองอืม
พูดง่ายๆได้ day cream แบบพกพาไป10ได้ night cream แบบพกพาไป10เท่านั้นยังไม่พอยังได้กระปุกแบบใหญ่ๆด้วยซึ่งเป็นกระปุกสูญญากาศเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยมันจะมีไหมเซ็ตใหญ่ๆกล่องใหญ่ๆคุ้มๆแบบนี้ในราคาเพียงแค่595
อืม ค่ะ อืม
บาทถือว่าเป็นการขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่มีน้ำใจในการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเรา
ค่ะ ใช่แล้วนี่เป็นช่วงเวลาที่ต้องเอาคืนแล้วก็คืนกำไรให้กับคุณผู้ชมนะคะของขวัญพิเศษนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมีอะไรพิเศษมากกว่านั้นอีกไหมคะ
เอาอย่างนี้
มีเซอร์ไพรส์ไหมมีเซอร์ไพรส์ไหม
คุณผู้ชมโทรมาตอนนี้นอกจากว่าจะได้ day cream night cream เซตใหญ่แบบนี้ให้ไปทั้งหมดนี้เลยที่คุณเห็นอยู่นี่นะผมจะมีของขวัญพิเศษมอบให้อีก1ชิ้นขอเลือกให้เป็นรายบุคคล
ค่ะ อุ๊ยรายบุคคล
ให้เลยเป็นรายบุคคลเลยดูจากชื่อดูจากนามสกุลดูจากเลขที่บ้านดูจากที่อยู่ปุ๊บแล้วจัดของให้เลย
นี่ คือให้ไปเซอร์ไพรส์
ให้เป็นเซอร์ไพรส์
คือแบบดิฉันจะไม่รู้ว่าคุณจะให้อะไรก็ต้องไปลุ้นเอาเองใช่ไหมคะอุ๊ยตื่นเต้น
คืออย่างนี้พิเศษเฉพาะคุณผู้ชมที่โทรมาตอนนี้เท่านั้นนะครับและที่สำคัญอยากจะบอกว่า 595 บาทนะครับ ไม่เสียค่า
ไม่เสียค่าส่งอีก
คือ 6,000 กว่าบาท 7,000 ไม่ขาย ขาย 595 บาท ฟรีค่าจัดส่ง มีใครกล้าให้แบบนี้บ้าง
ก็นั่นนะสิคุณผู้ชมค่ะ
เพราะเดอะเอหรือด็อกเตอร์เอคนนี้
มีแต่ให้
มีแต่ให้
นี่ถ้าเป็นดิฉันนะดิฉันต้องรีบซื้อแล้วคือโปรโมชั่นก็ดีเหลือ595
<laughs>
บาทของขวัญของฝากที่จะไปเซอร์ไพรส์ก็มีอีกโอ้ยไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะรีบโทรมานะคะ
โทรมากันเยอะๆนะครับ ทั้งหมดนี้ราคาเต็มๆเนี่ย 6-7,000 บาทแต่วันนี้ให้คุณจ่ายเพียง
ใช่แล้ว
595 บา
595 บาท
ท โทรเข้ามาเยอะๆนะครับ ดรเอคนนี้มีแต่ให้ร่วมเฉลิมฉลองวันเกิดเดอะเอกับดรเอนนทวัฒน์อนันต์พรจินดา รับของขวัญพิเศษฟรีจากดรเอทุกวัน 9 วัน 9 ของขวัญ เพื่อเป็นการขอบคุณคุณลูกค้าคนพิเศษทุกท่าน เพียงแค่คุณสั่งซื้อสินค้าจากเรา ในทุกยอดการสั่งซื้อ รับของขวัญสุดพิเศษ 9 วัน 9 ของขวัญจากใจดรเอจริงๆครับ ของขวัญสุดพิเศษนี้มอบให้เฉพาะคนพิเศษอย่างคุณเท่านั้นนะครับ รับรองว่าถูกใจแน่นอนครับดรเอคนนี้มีแต่ให้ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ผมมาตลอดนะครับ
Deraey Birthday Sale ร่วมฉลองวันเกิดกับดรเอด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษที่ 1 ปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น กับเซตดอกไม้บำรุงผิวหน้าให้หน้าสวยหน้าหอมทั้งกลางวันและกลางคืน ในเซตประกอบด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดอกไม้เดย์ครีม UVA UVB SPF 15 PA ++ ชนิดกระปุก 30 กรัม 1 กระปุก และแบบซองขนาดพกพา 3 กรัมอีก 10 ซอง รวมมูลค่า 3,180 บาท มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดอกไม้ไนท์ครีม ชนิดกระปุก 30 กรัม 1 กระปุก และแบบซองขนาดพกพา 3 กรัมอีก 10 ซอง รวมมูลค่า 3,180 บาท รวมทั้งเซตราคาเต็มกว่า 6,000 บาท แต่ในโอกาสพิเศษ Deraey Birthday Sale วันนี้เราให้คุณจ่ายเพียง 595 595 บาทเท่านั้น และที่สำคัญเราจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง รีบโทรมาเลยตอนนี้